ถามก่อนแล้วมันคือเฟรนช์ฟรายอะไรทำไมยาวจังอะ
อร่อยอร่อย อันนี้ใส่ออริกาโนเข้าไป
แล้วบอก
อืม
สวัสดีค่ะเข้าครัวกับสุภาพร สุภาพรพามาทำเฟรนช์ฟรายนะคะ ทำเองทอดเองต้มเองนะคะ
ไงกรอบไหม กรอบปะ <laughs> ลืมเปิดแฟลช อันนี้ ซอสมะเขือเทศ อันนี้ชีส dip
ทำไมไม่ ทำไมไม่ได้อันกรอบอ่ะ ไม่เห็นได้อันกรอบ
ซอสพริก อืม อันนี้กรอบ
ชิมชิมชิมชนกันก่อน ชน ปัง ชิมดูว่ากรอบไหม
กรอบมาก
เริ่มแรกก็นำมันฝรั่งลงไปต้ม 30 นาทีนะคะ พอได้ 30 นาทีก็เอามันมาบดใส่เกลือ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ สูตรสุภาพรนะคะ สูตรอื่นเขาบ่ใส่นะคะ สูตรสุภาพรใส่น้ำตาลด้วย แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ 1 ถ้วยตวง แป้งมันนิดหน่อยค่ะ แล้วก็แป้งสาลีนิดหน่อยค่ะ โคลีโคลีให้เข้ากัน ยังบ่ทันได้ใส่น้ำด้วยค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ บ่แม่นคนนวดไปเรื่อยๆ เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ เติมนิดหน่อยเด้อค่ะ นี่พอนวดแล้วก็พักแป้งไว้ 30 นาทีเนาะค่ะ เอามือนวด พอได้ 30 นาทีแล้วก็เราก็สิมาปั้นเป็นรูป ตอนอันเฟรนช์ฟรายเนาะค่ะ เป็นชิ้น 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 บ่มีแนวตัดแป้งเนาะ เอามีดตัด เฮ็ดกินเองง่ายๆค่ะ ทำกินเองง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นประมาณนี้ นวดแป้ง ตอนนวดแป้งก็ใช้เวลาแหน่เด้อค่ะ ใช้เวลานวดจนกว่าแป้งกับอันมันฝรั่งสิเข้ากันดีเนาะค่ะ ผู้ใดมีแนวคลึงแป้งก็เอามาคลึงได้เด้อค่ะ สุภาพรไม่มีที่คลึงแป้งนะคะ มันตอนที่เราเอามาผสมกับแป้งก็ต้องเป็นตอนที่มันร้อนๆนะคะ อุ่นๆร้อนๆนะคะ เอามาผสมกับแป้ง ไม่ได้ปล่อยให้มันฝรั่งเย็นเนาะ สิเฮ็ดคล้ายๆคือจั่ง ไข่นกกระทาเลย อันนี้สิเฮ็ดแบบยาวๆเนาะค่ะ เฮ็ดแบบยาวๆคือเขาขาย มันบ่คือเขาแต่ก็พอได้อยู่ค่ะ <laughs> เฮ็ดให้ลูกชายกินเนาะ เฮ็ด ซื้อเขาก็แพงอยู่เดะนี่ คันเราไปซื้อเขากินเนี่ยชุดหนึ่งก็69 79เดะ เราซื้อมันฝรั่งมา3หัวเนี่ย เราเฮ็ดได้ตั้งหลายค่ะ ค่อยๆเฮ็ดนะคะ เดี๋ยวมันสิขาดแบบนี้
อันนี้เสร็จแล้วนะ
ต้องเอาแป้งมาโรยนำ
เล็กทอดเลย
เอาแป้งมาโรย เตรียมทอดค่ะ ตั้งกระทะ ทอดน้ำมันไฟที่ปานกลางนะคะ ไฟที่ปานกลาง พอเริ่มเซ็ตตัว เฮาก็มาพลิกด้านค่ะ กลับ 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 สิกลับไปไส เหลืองแล้วเฮาสิยกมาสะบัดสะบัดน้ำมันค่ะ ต้องสะบัดน้ำมันนำพร้อมเด้อค่ะ ซัดซัดซิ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 ด เห็นไหม เขาเอิ้นซิดอะ สะบัดน้ำมัน สิทอดแบบแท่งยาวค่ะ แท่งยาวสิทอดยากแน่เนาะค่ะ แต่ก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะ กรอบนอกนุ่มใน
ยายจะกินด้วยเหรอ
นี่ก็แบบสั้นแบบยาว ทอดสลับกันไปค่ะ
ชิมจ้ะ ชิม กรอบ กรอบนะ ลองมาชิมนะ ลองมาชิม เอาให้น้องหนมชิม เป็นไง อร่อยปะ เดี๋ยวฟังเสียงกรอบ อันนี้ซอสมะเขือเทศ อันนี้ชีสดิป อันนี้ก็ซอสพริก ชิม ชิม แซ่บๆ นำกัน กรอบ กรอบนอกนุ่มในนะ นุ่มใน กินแบบ กรอบ เลย ชิม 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 ชนกันก่อน ชน ปึ้ง ชิมดูว่ากรอบไหม กรอบมาก
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบจริงๆ กรอบ อร่อย อร่อยมาก เป็นปลาเลย เป็นปลาเลย อร่อย อร่อยมาก
เป็นปลาอะไรวะเนี่ย
อันนี้เป็นอะไรนะ ชีสดิป
ถามก่อนแล้วมันคือเฟรนช์ฟรายอะไร ทำไมยาวจังอะ
อร่อย อร่อย อันนี้ใส่ออริกาโนเข้าไป